สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องราวมากมายก่ายกองทั้งเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านไม่ทราบว่าออกมาซัดใครนะเนี่ยบอกว่าเป็นสันหลังหวะอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเดี๋ยวจะเอามาเรียบเรียงแถลงครับท่านส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคู่ปรับของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นคู่ปรับนั้นก็คงไม่ได้ถามทำไมจ้าโอ้โหเพราะว่าเกรดราคานั้นมันคนละชั้นนะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็เป็นสสที่สอบไม่ได้ครับท่านบางคนก็ถนัดเรียกสสสอบตกนั้นถามเป็นอย่างไรหลังจากนายสนธิยาสวัสดีครับท่านได้ไปออกรายการโหนกระแสแล้วนั้นแล้วก็หนุ่มกรรชัยไม่ได้จ่ายค่าตัวให้เหตุดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็นึกว่าจะไม่รับสุดท้ายหนุ่มกรรชัยก็โดนทวงค่าน้ำมันนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายนั้นก็รีบโอนไปให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแล้วมันเป็นอย่างไรโดยสนธิยาครับท่านยังไม่เข็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจหลังจากโดนศาลตัดสินจำคุกนะครับแล้วก็ปรับอย่างอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวไอ้สนธิยาก็ไม่จบเว้ยเฮ้ยร้องศาลรัฐธรรมนูญนะเนี่ยหลังจากที่โดนศาลอาญาพิพากษาปมที่หมิ่นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นโดนคุกจุกเจ็บอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อาจจะเป็นการหมิ่นศาลอาญาหรือไม่ไม่แน่ใจโดยจอมกราบเรียนเว้ยเฮ้ยนักร้องสนธิยาไม่จบร้องศาลรัฐธรรมนูญให้สั่งคำพิพากษาเป็นโมฆะคดีหมิ่นประมาทเสรีพิศุทธ์อะไรทำนองนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับมันดีครับท่านโดยได้ร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยปมที่เสรีพิศุทธ์เนี่ยดำเนินคดีหมิ่นประมาทขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่แล้วก็พ่วงสั่งคำพิพากษาให้เป็นโมฆะครับท่านพร้อมวินิจฉัยคุณสมบัติสสโดยพ่วงคำพิพากษาเนี่ยพ่วงสั่งคำพิพากษาให้เป็นโมฆะนี่ก็คือที่มันโดนสั่งจำคุกอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็รู้สึกว่าจะออกทะเลไปไกลกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรโดยได้มีการออกมาเว่นเวอร์เว่นเวอร์อย่างงู้นอย่างนี้โดยสนธิยากล่าวบางช่วงบางตอนบอกที่ผมมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถามว่าถ้าเกิดชนะแล้วได้อะไรที่จริงศาลก็พิพากษาลงโทษไปแล้วแล้วก็โดนปรับไปแล้วแต่ผมต้องการให้เป็นบรรทัดฐานให้รู้กันชัดเจนโดยไม่ต้องบอกกันต่อไปอีกว่าคุณจะฟ้องร้องอย่างนี้ไม่ได้เพราะเป็นการใช้สิทธิ์ตรวจสอบของผมเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าคุ้มครองเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆรู้สึกว่ามันโดนนั้นจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรจะเดินตามรอยศิระเจนจาคะหรือไม่ที่กล่าวหาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นบอกว่าได้เป็นผบตรเพราะว่ามาจากการยึดอำนาจนะครับสมัยปีสี่เก้านั้นก็อ่วมอรไทยไม่แพ้กันกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนตอนนี้ตุ๊กตุ๊กไล่ประยุทธ์แห่เต็มกรุงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์เกตเอาประยุทธ์ออกไปอย่างมากมายเหลือเกินโดยกลุ่มทะลุฟ้าเว้ยเฮ้ยจัดม็อบขบวนตุ๊กตุ๊กนะเนี่ยแว้นทั่วกรุงประท้วงเอเปกติดป้ายหลาไล่ประยุทธ์แล้วก็บอกว่าหยุดขายชาติครับท่านโดยอาจจะขายชาติจริงหรือปลอมนั้นไม่อาจแน่ใจโดยที่อนุรอบเอ้ยที่รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีรถตุ๊กๆประมาณยี่สิบคันร่วมขบวนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ติดป้ายนั้นเนี่ยอาทิไล่ประยุทธ์ทุนผูกขาดครับท่านแล้วก็หยุดขายชาติคืนอำนาจให้ประชาชนแล้วก็ประยุทธ์ get out ราษฎรหยุดเอเปกสองพั ยี่สิบสอง ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้โดยสถานการณ์วันนี้นั้นอีลุงตุงนังนะครับท่านผู้ชมบ้านใครอยู่แถวหอประชุมที่เขาจัดงานเอเปกนั้นก็รู้สึกว่าจะเออเฮ้ยถ้าเกิดพูดเป็นภาษาสุภาพนั้นก็เรือหายนะครับท่านผู้ชมบางคนนั้นเนี่ยออกไปส่งลูกน้อยไปเรียนหนังสือตอนเช้าแล้วถามยังไงจ้าสุดท้ายตอนจะกลับนั้นถึงกับขั้นต้องทำบัตรกันเลยทีเดียวหรือไม่อย่างไรนะก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมรถติดมหาศาลไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยมีอะไรอีกไหมจ๊ะโอ้มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมเอาว่าเป็นเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฏ์สักเล็กน้อยถึงปานกลางโดยชูวิทย์เดือดอีกเว้ยเฮ้ยซัดข้อมูลจีนสีเทาเนี่ยเอออีกฝ่ายเป็นข้อมูลขยะครับท่านโดยชูวิทย์ครับท่านซัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมลั่นในสันหลังว่าข้อมูลทุนจีนสีเทาของอึงเนี่ยเป็นเศษขยะที่ชั่งกิโลขายได้เท่านั้นอาทิตย์ก่อนยังออกมาปกป้องจีนสีเทาอยู่หยกๆบอกว่าพวกมันเป็นคนดีทำมาหากินแล้วมาเล่นสกปรกถึงบ้านตรูวันนี้เสือกบุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอพบผบตรบอกจะเอาข้อมูลทุนจีนสีเทามาให้ช่วยจับไอ้สันขวานความจำเสื่อมหรือยังไงหมาหัวเน่าที่ถูกไล่ออกจากราชการแต่เล่นบทนักตรวจสอบทั้งที่ความเป็นมาของอึงมันเน่ายิ่งกว่ากองขยะโถมาเฟียขี้แยอย่างนี้คงซ่าได้อีกไม่นานข้าจะกระชากหน้ากากลากไส้มาเองวันๆคิดแต่จะออกข่าวบ้าอย่างเดียวโดนหมายจับมาเฟียกีเออะไรประมาณนี้อย่างอึงเนี่ยอย่าหวังจะได้เปลืองหมึกกระดาษนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการเปลืองหมึกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าออกชื่อใครบางคนนั้นถามทำไมต้องเปลืองหมึกอาจจะไร้ราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจวันๆคิดจะออกข่าวบ้าๆบอๆอย่างเดียวโดยคุกที่ข้าเคยติดนั้นเท่านั้นที่เหมาะกับอึงแล้วก็ต้องส่งไปอยู่ชั้นเจ็ดโรงพยาบาลคุกกับพวกโรคจิตนะครับท่านผู้ชมหลอนหอนทุกคืนข้านี่แหละจะใส่ตะกร้อข้อปากอึงไอ้คนสันหลังหวาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ผมนั้นสงสัยถามสงสัยเรื่องอะไรสงสัยว่ามันเป็นใครนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเว้ยเคยได้มีอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมได้ทำการออกมาบอกเนี่ยจะไปเจอพลเอกประวิตรเนี่ยจะไปเจอประยุทธ์จะไปเจอผบตรสุดท้ายเป็นอย่างไรเขาไม่ให้เจอนะครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งโฆษกตำรวจหรือว่ารองผบตรอะไรต่างๆนานานั้นก็ไม่ได้ออกมาครับท่านถ้าเป็นผมนะคงต้องมุดดินหนีไปแล้วไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับไอ้สันขวานตัวนี้แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสันหลังหวะเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านที่แน่ๆตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอคือ ปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ขนาดร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับท่านแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาหมึกบดนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกฉาบครับท่านฉาบอย่างหนาตากระเบื้องกันเลยทีเดียวอันนี้น้ำหนักสองร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนลูกพุนปลาเกล็ดขาวอบกรอบปลาออกอบสมุนไพรโอ้จำไม่ได้มีเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งก็ต้องขอขอบคุณที่หลั่งไหลกันเข้ามาสั่งรวมถึงเสื้อโนสลิมด้วยนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยรวมส่งนี้ถึงปลายปีนี้ครับท่านอ่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรขอขอบคุณมาณที่นี้ส่วนอะไรกันว่าเนี่ยข่าวนี้อ้าวเจออีกแล้วอ้าวเจอใคร สันทนะห้าวไม่หยุดไว้เฮ้ยบุกขอพบพลเอกประวิตรครับท่านสุดท้ายได้พบไหมจ้าน้องหนูไม่ได้พบนะครับท่านผู้ชมเขาไม่เห็นมาเหลียวแลอะไรเลยอ่ะเห็นไปเรียกพี่ป้อมอย่างนั้นเห็นไปเรียกพี่ตู่อย่างนี้สุดท้ายแห้วแดกนะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยครั้งก่อนนั้นก็โดนสนธิลิ้มทองกุลออกมาแฉไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านแล้วรอบนี้จะเป็นอย่างไรอีกนั้นต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้ม็อบราษฎรครับท่านนัดม็อบใหญ่แยกอโศกสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับท่านเพื่อส่งสารถึงผู้นำเอเปกไทยรัฐไทยละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีบางคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไผ่ดาวดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกว่าชาวต่างประเทศเอ้ไม่ใช่เนี่ยชาวต่างประชาติชาวต่างประเทศอะไรทำนองนี้ถ้าเกิดมาประเทศไทยนั้นต้องใช้ระบบ iPhone นะเนี่ย iOS นะครับท่านผู้ชมอย่าไปใช้ Android ถามทำไมเอออาจจะโดนดักฟังได้อะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองอีกทีนะบางคนก็ถามทำไมน้องหรือไม่มากเหลือเกินเพราะถ้าเกิดไม่หรือไม่นั้นอาจจะได้ย้ายที่อยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนในส่วนที่ยาเว้ยเฮ้ยไม่เลิกร้องศาลร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้เสรีพิศุทธ์เลิกจองเวรพ่วงสั่งคำพิพากษาหมิ่นประมาทของที่ตัวมันโดนไปสองคดีจุกเจ็บเหลือเกินนะท่านผู้ชมเป็นอย่างไรให้เป็นโมฆะครับท่านอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเอี่ยวกับการหมิ่นศาลอาญาด้วยหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เหตุการณ์อีลุงตุงนางสังขยามาถึงเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยระหว่างเมธีนชิตกับยอดวันเผด็จอะไรนี้เสี่ยโบ๊ทก็ประกาศถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยเสี่ยโบ๊ทประกาศถอนตัวจากการเป็นโปรโมเตอร์ยอดวันเผด็จกับเมธีนะครับหลังเลื่อนการวางเดิมพันเงินอะไรประมาณนี้ก็ไปที่น่าจับตามองไว้เฮ้ยหลังมีการเรื่องวางเดิมพันนั้นเนี่ยข้างละหนึ่งล้านบาทจากเดิมพันรวมทั้งหมดสิบล้านบาทก็ทำให้ตอนนี้นั้นประชาชนทั้งหลายก็แห่สงสัยว่าเฮ้ยว่าจะได้ชกกันจริงหรือไม่โดยรู้สึกว่าฝั่งเมธีนี่ออกมาบอกว่าเฮ้ยอะไรวะคนนายทุนหายอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะแต่เมธีก็ยังโพสต์ครับท่านบอกว่าเนี่ยมีการต่อยกันแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมจะไลฟ์สดคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆเสี่ยโบ๊ทออกมาโพสต์ Facebook ผมขออนุญาตถอนตัวจากการเป็นโปรโมเตอร์คู่พี่เมธีกับผู้พันวิทย์ครับอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จัดแจงแถลงเรียนบอกเบื้องต้นนะครับโดยรู้สึกว่านายทุนหายหรืออะไรสักอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับเด็กเก่าของสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับซึ่งก็ได้แก่ฟิล์มรัฐภูมิหลังจากที่ชอบเดินตามคนนั้นหลังจากที่ชอบเดินตามคนนี้อยู่เพื่อไทยไปอยู่ไทยสร้างไทยแล้วก็ได้ข่าวว่าเดินตามชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์ถึงญี่ปุ่นนะประชาชนก็ตั้งคำถามเอ๊ะฟิล์มรัฐภูมินี้เฮ้ยเขามีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะถนัดในการเดินตามไอ้พวกนี้ก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆมาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเสริมทีมโทรโข่งพลังประชารัฐดังดันเด็กเก่าสุดารัตน์ตั้งฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็พึ่งเกณฑ์นิกาอะไรสักอย่างเนี่ยนั่งโฆษกครับท่านเด็กสองคนนี้นั้นก็ได้ลาออกมาจากพรรคหญิงหน่อยนะครับท่านโดยเสริมเก้าอี้โฆษกไว้เฮ้ยดันเด็กเก่าสุดารัตน์เนี่ย บิ๊กป้อมเซ็นตั้งฟิล์มรัฐภูมิดาราแต่ก่อนครับท่านแล้วก็พึ่งเกณฑ์นิกาอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ขึ้นท่านทีมโคศกทรโขงอะไรพวกนี้รวมเป็นห้าคนนะครับโดยเอออยู่พรรคสุดารัตน์นั่นก็ไอ้นั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐแล้วนะเนี่ยมีการเซ็นตั้งแล้วเออก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดครับท่านสำหรับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประยุทธ์มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาทำไมมึงออกไปซ้ายเวรไม่ใช่โอ้ยขออภัยครับท่านโดยตู่ชี้ประชุมเอเปกเป็นหน้าตาคนไทยขอร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับไม่รู้ว่าเป็นหน้าตาคนไทยหรือว่าเป็นหน้าตาตัวมันเองนะครับท่านผู้ชม Hey you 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 this is a book that is a ruler yes no okay แบบนี้จะมีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจอาจจะต้องใช้ล่ามอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมเพราะดันพูดอังกฤษไม่เป็นกูก็งงว่าคนแบบนี้มาเป็นนายกได้อย่างไรเนี่ยไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยหาคนดีคนเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไงนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องประยุทธ์นี้โดยถ้าเกิดท่านทั้งหลายนั้นฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยถามเรื่องอะไรจ้าโดยตอนนี้เจี๊ยบอมรัตน์โดนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม โดยตู่ห้ามชาวบ้านด่านายกควายแล้วก็จอดโดนล่างขึ้นศาลคดีแจ้งจับสสเจี๊ยบก้าวไกลครับท่านด่านายกโง่ยัดเพิ่มอีกสองคดีข้อหาหมิ่นประมาทเอ่อกรณีอะไรจ๊ะกรณีประยุทธ์ไปคุยกับควายเอ้ยไม่ใช่โทษโทษกรณีประยุทธ์ไปพูดคุยกับวัวครับท่านส่วนเพื่อไทยก็ปลื้มไม่หยุดยั้งไม่ใช่ว่าปลื้ม The Daily Dose โลกการเมืองคืนนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่แต่อย่างใดไม่ใช่หม่อมปลื้มแต่ว่าเป็นเรื่องอะไรโดยเพื่อไทยก็ปลื้มอุ๊งอิ๊งคะแนนพุ่งครับท่านไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้นั้นเฮ้ยประยุทธ์นี้ก็มีความสามารถพิเศษนะเนี่ยในการไปคุยกับแพะในการไปคุยกับไก่คุยกับจระเข้คุยกับเต่านะครับท่านผู้ชมคุยกับผักคุยกับม้าต่างๆนานาเยอะแยะมากมายคุยกับปูแต่ปูที่ว่านี้ไม่ใช่ปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่ผมต้องเตือนไว้นะเนี่ยเมื่อกี้พูดเป็นตัวอย่างเฮ้ยถ้าเกิดท่านทั้งหลายนั้นจะไปวิจารณ์ว่าประยุทธ์ของผมนั้นไปพูดกับวัวอะไรพวกนี้นั้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางตามมาก็ได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฉงนงนงวกกันทั้งโลกกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหรือเป็นเฉพาะเมืองไทยเนี่ยก็ต้องติดตามโดยป้าย Welcome นะครับท่านผู้ชม Welcome to เอเปก สองพันยี่สิบสอง ครับท่านกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตกไปตัวหนึ่งเออ ซี โอ เอ็ม แล้วก็ตกตัว E ไปนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นั้นก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ไขหรือเปล่าหรือยังนั้นไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านจาก Welcome ก็เป็น Welcome ไปเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้สงสัยเป็นไอเดียของประยุทธ์นะเนี่ยสงสัยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นอาจจะเขียนเนี่ยต้องไปทำตามนี้นะหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือไม่นั้นไม่แน่ใจโดย Welcome to เอเปก ครับท่าน แล้วก็ยังมีจับโป๊ะนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีธงชาติของประเทศที่ไม่ได้มาด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยประเทศนี้นั้นมันมีเรื่องน่าขำขันกันไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เฮ้ยแฟนคลับประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นมึงอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยถามเรื่องอะไรโดยฮุนเซนโดนโควิดงาบไปแดกหัวกระบาลเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วโดยพบเชื้อหลังไปอินโดนีเซียนะครับท่านผู้ชมทั้งโจไบเดนประยุทธ์แล้วก็ผู้นำโลกนับสิบเพิ่งจับมือที่เขมรก่อนประชุม จี ยี่สิบ ที่บาหลีแล้วก็เอเปกที่ไทยต้องติดตามนะเนี่ยแล้วก็บางคนเว้ยเฮ้ยผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ถามอ่านว่าอะไรเอออ่านว่าเฮ้ยโควิดสู้ๆนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโควิดจะไปสู้ๆกับใครนะครับท่านผู้ชมไอ้ที่ก็ทำให้ผมนั้นงงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนอันนี้อะไรอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรเลยแค่เอามาเออบอกให้ฟังว่ามีแบ่งบรรจุก็ขนาดห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทครับท่านค่าส่งสี่สิบบาทควบผู้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบต่างๆนานามากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวอ่าก็อันนี้เป็นการคั่นเวลาครับท่านถามคั่นเวลาเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาอะไรมาพูดต่อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีส่วนเมื่อวานนี้ม้าเหมียวนั้นจะได้คืนจอหรือไม่หลังจากกระแสสลิมลอดช่องนั้นทวงคืนดาราสลิมเว้ยเฮ้ยแล้วก็แนะนำว่าเนี่ยเฮ้ยวอนหยุดแบนได้แล้วสักทีได้ไหมโดยหวังม้าเหมียวคืนจอวอนหยุดแบนดาราสลิมด้านตู่เจาะเอาผิดคนแซะว่าตัวมันเองนั้นคุยกับบัวนะครับท่านผู้ชมโดยบรรดาเหล่านกหวีดแห่หวังม้าอรนภาแล้วก็เหมียวประวันรัตน์นั้นเนี่ยกลับมาคืนจอวอนชาวเน็ตหยุดแบนดาราสลิมหลังจากโดนแบนไปสามปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีครับท่านทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้แค่พูดโชว์ให้ฟังครับท่านถามโชว์ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่าตอนนี้นึกว่าเขาหายไปนึกว่าไปมุดหัวกับบ้านอยู่ที่ไหนตอนนี้มันกลับมาแล้วครับท่านถามใครจะต้องหนูนายเสรีวงษ์มนเท่าเอ้ยไม่ใช่โอ้ยโทษโทษขออภัยโดยเสรีวงษ์มนทายังไม่ตายครับท่านยังอยู่นะครับท่านผู้ชมหลังจากหายไป สามสี่ อาทิตย์ไอ้เรื่อง อะไรว่าขายที่ดินอะไรนี้เสรีก็เงียบนะครับท่านผู้ชมประชาชนเขาใช้คำศัพท์บ้านๆว่าเงียบเป็นเป่าสากกันเลยทีเดียวโดยนายเสรีวงษ์มนทาครับท่านนักวิชาการ สี่ห้าสิบ ปีอะไรก็ช่างมันไปก่อนชี้หลังเอเปกประยุทธ์ต้องชัดเจนจะไปอยู่กับพรรคอะไรจับตาอนุทินเบียดชิงเก้าอี้นายกครับท่านโดยหลังเอเปกประยุทธ์ต้องมีความชัดเจนจะไปต่อหรือไม่ถ้าไปต่อกับพรรคอะไรแล้วก็จะเป็นพลังประชารัฐหรือว่ารวมชาติเอ๊ะไม่ใช่โอ้ยโทษทีหรือว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติถามเป็นพรรคของใครเป็นพรรคเก่าของแลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมรวมไทยสร้างชาตินี้ต้องตั้งอนุสาวรีย์เว้ยเฮ้ยอนุสาวรีย์ของไอเสกสกลผู้ไปถอนคำสาบานหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยเฮ้ยบอกว่าถ้าเกิดอยู่พลังประชารัฐเนี่ยจะกอบกู้ภาครัฐภาพลักษณ์ยังไงโอ้ยกูไปภาพลักษณ์อีกแล้วภาครัฐอีกแล้วจะกอบกู้ภาพลักษณ์ยังไงโอ้ยกอบกู้ไม่น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมตอนก่อนออกจะมาเลือกตั้งปีหกสองนี่ก็ได้ทำการนั่งแคกอยู่แบบนี้อย่างกับจัสตินทรูโดมีการแบบนี้อืมนึกว่ามันเท่เหลือเกินหรือเปล่านั่นไม่อาจแน่ใจส่วนเสรียังจำฝังใจครับท่านสนับสนุนชีโนแวคไม่หยุดยั้งได้ออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ถามเป็นพรีเซนเตอร์โลงศพใช่ไหมบอกไม่ใช่นะอย่าพูดแบบนั้นมันไม่ดีรณรงค์ไปฉีดวัคซีนอยู่แบบเนี้ย ใครจะหนูเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมทำให้แม่ผมนั้นหวาดผวากันเลยทีเดียวเว้ยกูจะไปฉีดดีไหมว่าถามทำไมเจ้าแม่โอ้โหดูพรีเซนเตอร์ซะสิเดี๋ยวมันจะอ้าปากอีกไหมอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าให้แม่ใจเย็นๆไว้ก่อนนะโดยนายเสรีว่าเฮ้ยนักวิชาการแก่แล้วครับท่านแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโดยบอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่สามารถรวมสสดาวฤกษ์ที่มีโอกาสชนะเนี่ยในการไปพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าเกิดเลือกตั้งไม่ทันโอกาสที่จะชนะเลือกตั้งก็จะมีอะไรวะมากกว่าหรือน้อยกว่าภูมิใจไทยถ้าเกิดช้าเนี่ยคุณอนุทินกับคุณลูกสาวโดยคุณลูกสาวนี้ก็น่าจะหมายถึงอุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับท่านผู้ชมคงมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีโดยนายเสรีระบุต่อไว้เฮ้ยหลังจากหายกระบาลไปนานเหลือเกินเพื่อไทยน่าจะได้สสมากกว่าพรรคอื่นแต่ถ้าเกิดรวมรวบรวมเสียงให้เกินสองร้อยห้าสิบไม่ได้แต่มีภูมิใจไทยรวบรวมได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงอนุทินก็จะได้เป็นนายกหลังประชุมเอเปกไอ้ตูมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ตูต้องให้ความชัดเจนว่าจะไปต่อหรือไม่ถ้าไม่ไปต่ออะไรก็หืมโดยอย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าไปแล้วนั้นเสียเวลาในการขยับริมฝีปากนะครับท่านผู้ชมขากรรไกรเริ่มเมื่อยกันเลยทีเดียวเอาข้อสุดท้ายเลยถ้าจะไปรวมไทยสร้างชาติต้องวางยุทธศาสตร์อย่างไรในการรวบรวมสสเข้าพรรคเพื่อให้ได้สสมากกว่าภูมิใจไทยเพื่อความชอบธรรมในการเป็นนายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านโดยรอบหน้านี้ผมฟันธงแน่นอนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยว่าพรรคอนุทินนั้นน่าจะได้มากกว่าไอ้รวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐนี้ผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่พรรคของนายพีรพันธ์พรรคเก่าไอ้โบอีสานนั้นน่าจะได้น้อยกว่าหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ก็ไม่ที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือไม่นั้นไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆต้องติดตามอีกทีว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นจะสั่งฟ้องไอ้สนธิยาสวัสดิ์แดดสวัสดีนี้อีกหรือไม่หลังจากไม่จบเว้ยเฮ้ยบุกร้องศาลรัฐธรรมนูญโดยสั่งคำพิพากษาที่มันโดนจำคุกเนี่ยให้เป็นโมฆะคดีหมิ่นประมาทเสรีพิศุทธ์อันนี้เรียกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติไม่พร้อมที่จะเป็นนักร้องไม่พร้อมที่จะโดนคุกนี้มึงอย่ามาเป็นเลยดีกว่านะเว้ยเฮ้ยไปอยู่กับไอ้สันหลังหวะดีกว่านะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครอีกแล้วนะแกท่านผู้ชมป้าบัวลุงวิ่งมาบอกนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสันหลังหวะผมหมายถึงหมายถึงผมใช่ไหมป้าเขาก็บอกใช่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรป้าให้อภัยซึ่งกันและกันคนไทยด้วยกันแล้วก็ป้าก็เดินกลับไปนะครับท่านผู้ชมพร้อมซื้อปลาหมึกไปสามอย่างกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน